นี่ครับ โอ้ หายเหนื่อยแล้วครับพี่น้องหายเหนื่อยแล้ว นี่ครับปลาไหลครับพี่น้องเบ็ดโฟมเบ็ดขวดครับ ไอ้เบ็ดขวดเด้อพี่น้องเบ็ดขวดใส่เหยื่อทากพี่น้อง ไม้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เปล่าหกครับพี่น้องเป็นคล้องไม้พูน เดี๋ยวผมจะ พาพี่น้องมาใส่เบิง นะครับผมใช้เบิงไม้ครับ อันนี้ก็สภาพไม้ หกแห้งพี่น้อง เป็นข้องเงี้ยไว้พุ่น นะครับ เดี๋ยวผมขอโตใส่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาพอกัน ตอน มาพอกันตอนยามพี่น้อง มาพอกันตอนยามว่า จะมีปลาไหลวะพี่น้องจะมานวะครับพี่น้อง ผมขอตัวใส่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนยามครับ เสียบเบ็ดแล้วเลยพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับ บรรยากาศยามแลงอยู่ศรีสะเกษครับตอนนี้ บรรยากาศยามแลงอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวมาแลงมาลุ้นน้ำกันครับว่า สิมีความหมานมั้ครับ ว่าเอียนเนี่ยจะมีบ่แล้วก็มีเอียนกินทากบ่ครับเพราะว่า ผมไม่เคยใส่เหยื่อทากจักเทื่อครับ อยู่แถวบ้านเฮา นะครับ นี่ครับบรรยากาศครับบ้านเฮายามแลง ผมมาฝากครับบรรยากาศยามแลง ตะเวนไก่ตกดินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตอนยาม มาลุ้นกันว่า จะมานมั้ครับ พอกันครับพี่น้องเจ้าหน่อย สวัสดียามสดใสครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา ประมาณตีห้าเกือบหกโมงเช้าครับสิพามายามเบ็ดครับพี่น้อง ว่าจะมานมาครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ฟังเสียงนกเสียงกาธรรมชาติครับช่วงใกล้สิหกโมงเช้านะครับ นี่ครับเสียงนกเข้านก กระเบา ไปพี่น้องไปลุ้นน้ำกันครับ หลังนี้ขวดดึงพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับ หลังแรกเลยครับ ปลาคอครับพี่น้อง นึกว่าเอียน โอ้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว นี่ครับ ปลาคอครับพี่น้อง นี่ครับ หลังแรกครับพี่น้องแห้งมัน โอเคครับพี่น้องขอเก็บก่อน นึกว่าเอียนครับพี่น้อง ช่อน แจ้งแล้วครับพี่น้อง ยังเงียบอยู่ครับ ยังได้ตัวเดียวอยู่คือเก่า หลังนี้ก็เงียบครับพี่น้องเงียบอยู่ ลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ หลังถือด้วยครับพี่น้องหันบ่ถือผมก็ จะเก็บเลยนะครับพี่น้องไปลุ้นกันครับ ลุ้นหลังนี่พี่น้อง ก็ยังดึงอยู่ครับนี่ จักสิมีบ่มี จักสิมีโตบ่ครับลุ้นกันครับ โอ้ยปลาไหลหน่อยตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตายซ้ำ โอ้มีตัวใหญ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นะ ปลาไหลบ่มีครับ นั่นพี่น้อง ปลาไหลหน่อยตัวเดียว มาลุ้นหลังนี่นำกันครับ จะสิมีตัวบ่มีแหละครับ โอ้ย ยังไม่ดึงลงไป อุ้ยมีหยังล่ะ ไม่มีหยัง ไม่มีหยังพี่น้อง เหี่ยวอีกแล้ว โอ้ย ปกติดึงแบบนี้บ่เคยพลาด โอ้มีครับพี่น้องมีมี มีครับมีอนาคอนดาครับอนาคอนดา เออ หายเหนื่อยแล้วครับอนาคอนดาครับ หายเหนื่อยแล้ว ปาดพี่น้อง นาคอนด้าครับ นี่ครับ โอ้ หายเหนื่อยแล้วครับพี่น้องหายเหนื่อยแล้ว นี่ครับ หายเหนื่อยแล้วครับ ในอ้อมเลยพี่น้องในอ้อมแล้ว สุดยอดครับพี่น้อง มาแต่สีบ่ได้พ่อโต นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ผ่านแล้วครับพี่น้องผ่านแล้ว ตั้งนี่พี่น้องหัวจมหน่อยนึงครับ จะสิเมนยังดึงครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจัดเต็มครับพี่น้องคลิปหน้าจะไป ไปทงไงครับคลิปหน้า อย่าลืมติดตามครับคลิปหน้าสิพาไปทงไง อันนี้คือไม้ติดบ้านครับ รุ่นต่อไปครับรุ่นนำกันครับหลังนี้ขวดหายครับพี่น้องขวดหายครับ จมครับพี่น้อง ขวดจมครับพี่รุ่นครับ มาลุ้นน้ำกันครับ โอ้ ว้าวเว้ย เอาบอกไงเลยพี่น้องอนาคอนดา หมานหมานครับ อ๋อบ่พลาดครับพี่น้อง ถือว่าคุ้มค่าอยู่บ่พลาดครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้อง ถือว่าสุดยอดครับ บ่พลาดครับพี่น้อง ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ในสองตัวละประมาณสองตัวโลละครับ โอเคครับพี่น้องยังอีกประมาณ สามสี่หลังนี้ไปลุ้นน้ำกัน น้องครับ ขวดจมไปแล้วครับหลังนี้มาลุ้นน้ำกันครับ โอ้ขอบพี่น้องเว้ย ลำบากอีเลย โอ้ย โอ้ยหลุด หลังนี้หลุดครับ หลังนี้หลุด หลังนี้หลุดครับพี่น้อง หลุดครับ ไปหลุดกันต่อครับจมครับพี่น้องหลังนี้มาหลุดน้ำกันครับ ขวดจมครับ โอ้ย นี่บ้าน ตัวนี้บ่ ใหญ่ปานไหนครับกับพ่อออมอยู่ นี่ครับใส่ออมอยู่ครับ พี่น้อง ถือว่าโอเคพี่น้องประสบความสำเร็จอยู่ โอ้ ยังหลังสุดท้ายครับพี่น้องไปหลุนน้ำกันครับ ครับพี่น้อง เศร้าแล้วครับ แต่เว้นขึ้นแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาร่วมยอดกันว่า ในหลายมันไหนครับนี่ครับ นี่ครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่ครับพี่น้อง ปลาไหลสามสี่ ใหญ่ๆในสองตัวครับ ปลาช่อนตัวหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ถือว่าโอเคครับ ไม้ใกล้บ้านคนหากินหลายครับไอ้บ้านอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับผมจะพาไป ลุยหมายใหญ่ครับพี่น้องคลิปหน้าครับอย่าลืมติดตามเด้อจะได้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้บ่าวปูอีสานนะครับน้ำเนยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ